ถ้ามาฟังเพลงสุดท้ายนะครับผม YouTube เหนื่อยแล้ว เอาเพลงนี้เพลงสุดท้ายก็แล้วกันนะครับผมนะ มอบให้ทั่วโลกครับเพื่อเด็กๆเท่านั้นนะ โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอกันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชายขอให้โชคดี ทุกคน บายบายครับแฟนๆรวยนี้ ขอให้โชคดี เถิดครับนะ โม น หากบุญช่วยพา คราวหน้ารวยมาอีกคน หวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่ ด่วนลืม รวยเออนี้เป็นนักร้องน้องใหม่ ได้รับแรงใจ จากแฟนๆแสนปลื้มผมขอขอบคุณครับผมจะไม่เออขอลืม ที่ปรบมือกันให้กระหึ่มจะไม่ลืมจนชั่วชีวิตโชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ อีกที พอสิ้นเสียงเพลงของผมเพลงนี้ ช่วยปรบมือให้สำรวยที ขอให้โชคดีเถิดครับแฟนแฟน ครับกราบสวัสดีทั่วโลกนะครับผมขอให้มีความสุขความเจริญรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะครับผมสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับจากรวยทั่วโลก